ครับผมสวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ผมหลังจากไปดูบอลเชียงรายยูไนเต็ดมานะครับก็มากับปาชาติจะไปกินข้าวที่ไนท์บาซ่านะครับเชียงรายแล้วก็ เวลาผมเข้าไปเนี่ยมันจะมีแต่เสียงเพลงนะครับก็อาจจะผิดกฎของลิขสิทธิ์ของ YouTube นะครับก็ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าข้างในมันก็เป็น มันมีร้านอาหารบางร้านที่ว่าอร่อยลุงเด่นจะพาไปชิมนะครับยำหอยนางรม เดี๋ยวจะพาให้ดูร้านแต่ว่าอาจจะมีเสียงเพลงกบนะครับแล้วก็ จะมีพวกไอ ปลาดิบปลาแซลมอนปลาโอนะครับหนึ่งร้อยบาทเองอ่าแล้วก็ยำหอยนางรมก็แปดสิบบาทนะครับมีอาหารเยอะครับก็บรรยากาศของเชียงรายไนท์บาซ่าครับวันนี้ก็วันเสาร์นะแต่ว่าเงียบๆอยู่พอดีว่า เขาทำอ่า สถานี รถ บัสใหม่ครับมันก็เลยก็เลยต้องปิดบางส่วนไปนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูเลยครับข้างในนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผมรอติดตามครับ ไนท์บาซ่าเชียงรายนะครับก็มีของขายเยอะแยะครับเป็นเอ่อแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาปิดปรับปรุงสถานีรถบัสนะครับก็นี่ครับเดินเข้าไปเลยเป็นเอ่อ โซนร้านอาหารครับเบียร์สดแล้วก็มีดนตรีฟังเพราะสบายใครมาเชียงรายต้องมาเที่ยวตรงนี้นะครับตอนเย็นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับ ครับผมถ้าเดินเข้ามาก็จะเจอนี่นะครับร้านเฮียร้านยำยำครับตรงนี้ครับดูหน้าแกไปนะครับร้านแกอยู่เดินเข้ามาก็จะเจอเลยครับร้านนี้ถือว่าใช้ได้นะยำหอยนางรมครับแล้วก็แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งคือเอ่อ ปูอัดวาซาบิร้านนู้นเหมือนจะแพงนะแต่ว่าไม่แพงครับเดี๋ยวพาไปดูครับครับผมอันนี้ครับในโซนของ เดินเข้ามาจะเจอร้านนี้ครับดูเหมือนหรูๆนะรู้แต่ว่าก็หรูจริงแต่ว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับนี่ครับ ดูร้านเขานะครับชูชิพวกปลาดิปลาโอจานละหนึ่งร้อยบาทครับ มาแล้วครับมาได้มากินเหมือนละ วันนี้มาโปรโมทร้านให้ตัวเองเหมือนเดิม
แซลมอนกับทูน่าเนาะ
แซลมอนกับทูน่าครับ
ได้ที่แม่ไปไหนเจ้า
เดี๋ยวผมรอเลยแล้วกันจะได้ให้ดูจะได้ให้ลูกค้าดู ครับผมบรรยากาศของเชียงรายไนท์บาซ่านะครับก็เป็นร้านดื่มมีร้านเบียร์นะครับมีอาหารเยอะแยะครับ เป็นโซนนั่นเลยครับ อาหารก็ถือว่าใช้ได้เป็นบางอย่างบางบางประเภทนะครับแต่ว่าถือว่าโอเคผ่านครับคนก็เต็มนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ครับ ใครเชียงใครมาเชียงรายต้องมาเที่ยวนะครับ เชียงรายไนท์บาซ่าครับ ร้านนี้ลุงเด่นการันตีให้ครับว่าร้านนี้ถือว่าผ่านครับราคาราคาไม่แพงแล้วก็ ราคาไม่แพงแล้วก็อาหารมันก็โอเคอะ work เดี๋ยวรอติดตามครับ ร้านพี่เขาเจ้าประจำผมนะครับ ครับก็ แซลมอนทูน่านะครับก็ไม่แพงครับจานละหนึ่งร้อยบาทไนท์บาซ่าเชียงรายนะครับ เอ่อพิเศษใจดีจะวาซาบิผมต้องพิเศษตลอดนะครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชิมดูครับ ครับ เพลงมันเป็นเพลงร้านนานี่คงจะไม่มีลิขสิทธิ์นะผมว่านะอ่ะครับเดี๋ยวขอปิดแป๊บนึง ครับผม มาถึงเวลาชิมนะครับ ทูน่ากับเอ่อ ทูน่ากับไอ ลืมแล้วเมื่อกี้ทูน่ากับเอ่อปลาโอหรืออะไรนะเมื่อกี้ลืม <laughs> ลืมนะครับ ครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ ใส่วาซาบิลงไป ใส่วาซาบิลงไปเอ้าใส่วาซาบิลงไปแล้วก็ ทูน่ากับเอ่อแซลมอนกับทูน่าครับอ่า มันเป็นอะไรที่ว่าใช้ได้ครับ ครับผมมาเดี๋ยวผมชิมให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็อาจจะไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นดนตรีใส่แทนนะครับแล้วก็จะให้ชิมบรรยากาศในการชิมไปนะครับนี่ครับชิมแซลมอน มันมีแซลมอนกับทูน่านะครับชิมดูครับ หน้าบะดำเนาะ ชิมดูครับ
ก็จะโอ้เด่นกินยังไงหมอ
ครับขิงอืมก็จะหมดเลย อร่อย ครับ
เนี่ยเด่น
มากับปลาชาติ
ต้องตัวใหม่ก็
ก็ไม่ครับ ครับก็ เดี๋ยวเราติดตามครับบรรยากาศใครมาเที่ยวเชียงรายก็จะมีดนตรีสด ให้ฟังข้างบนด้วยนะครับ ครับกับบรรยากาศโอเคเลยครับ
ทูน่ากัน
ทูน่า
ลองจิ้มอ่ะเนาะ จิ้มวาซาบิ
วาซาบิอยู่ในถ้วยกัน
อันนี้อย่างวาซาบิ
วาซาบิเหมือนกันเออ
น่าจะอร่อย ไปได้เยี่ยม
แล้วนี่
ชีไหมนี่ไอ้นี่ยำไส้ตันเชียงราย
มันจะมีเสียงหรอกเราอู้ไว้เขากับนี้
เดรู้หมาเข้าไงพี่หมอ ดวงมันดีกับพอมันเนี่ย
ชิมดูครับ
เออ
มันก็ชิมใส่มาเนี่ย
ได้ลูก
เริ่มกันเลย
ยำไส้ตันครับ
ตอนนี้นี่แม่เลี้ยงปอบเลยนะ ปอบมีตังค์
จบแล้ว
ครับผมอ่านี่ครับเดี๋ยวให้ปาชีพปาชาติชิมครับ อ่าแซลมอนทูน่านะครับชิมดู
นี่นี่ปลาแซลมอน จิ้ม
ชิมวาซาบิเลยเออ
วาซาบิ เออนิดหนึ่ง
น้ำอะไร
ชิมจ้าๆเนี่ย
ไม้น้ำอะไร
ครับอยู่ที่เชียงรายไนท์บาซ่านะครับ บรรยากาศ
เอาเนี่ย
เจ้านี้สดนะแล้วก็ไม่แพงครับถ้าใครมาแนะนำผมแนะนำร้านนี้นะครับเพราะ เขาขายแค่จานละหนึ่งร้อยบาทเองนะ ทูน่ากับแซลมอนครับชิมดูครับ ตอนนี้เพลงมันกำลังดับพอดีโรเด็ดก็เลยขอโอกาสชิมตรงนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวชิมพอ เจ้านี้ถือว่าโอเคนะทูน่า แซลมอนอันนี้เป็นเอ่อ เทือนี้ก็ถือว่าอร่อยนะครับเป็นเอ่อ หัวไชเท้านะครับชิมดูครับ
นี่ไหน
เดี๋ยวไอ้นี่จิ้มกันนะ
ปกติเราซื้อตามห้างมันจะได้เนี่ยน้อยเดียว
ใช่ก็ถือว่าโอเคนะเนาะจานละร้อยอ่ะเจ้านี้เจ้าประจำ
รสชาติก็เหมือนเหมือนกัน ของแพงๆอ่ะ
อื ม อูมามิ ครับเดี๋ยวเราเดินชิมเลยนะครับนี่ครับ
แก้วเราพอมันจะตกแตกกันเลยเอาอยู่แค่นี้เอามาตามมาให้
ครับ ก็ บรรยากาศ มียำยำหอยนางรมกำลังจะตามมานะครับอ่าชิมดูครับ
โอ้เลย นี่ไม่เนี่ยปล่อยมันจกเต็มตีอ่ะซื้อมันจกแห่งอัน
ชิมเลยครับ
ซื้อมาแล้วสั่งข้าวหมูย่าง
ฮะ
สั่งข้าวหมูย่างแล้ว
เขามีแตงกวาแถมให้มาครับชิมดูครับ
นี่นักเลยนักกว่าเนี่ย
น่าปะ พระเจ้าประจำผมมาเนี่ยเขารู้เขารู้จักผมเลยว่า เหมือนเดิมทูน่าแล้วก็นะครับ
ซื้อห้างแป้ง
ก็จริงๆนะก็ถือว่าเยอะนะจานละร้อยนะครับ
ที่ไหนตีมาเลยเนี่ย
ก็สดนะเขาฟิตมาอย่างดีครับ ครับแล้วก็ ของผมมานี่ต้องไป
อ๋อพัก
เออนี่พักอ่ะ
อืมกันกันนึกว่าเต็มนึกว่าเต็มหมด
มันคงมาเตะวันนั้นหรอก ครับอืมหรือว่าโอเคนะครับ
แข่งผักกันเปื้อนยัดใส่
เดี๋ยวเราชิมเอ่อยำหอยนางรมครับ